สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนวัฒน์ บุญยนาม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทรธิดาสุขประดิษฐ์
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพรพิทยาน พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านบึงนาจานเข้าร่วมการประกวด โครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์ เรื่องระบบการควบคุมบ้านอัจฉริยะ ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ร่วมกับบอร์ด KidBright ค่ะ Smart System
For Smart Home
From Solar Energy
ที่มาและความสำคัญ ในปัจจุบันจะสังเกตได้อย่างชัดเจนเลยว่า เทคโนโลยีต่างๆ นั้นได้มีการพัฒนาอย่างล้ำสมัย ซึ่งส่งผลให้เกิดความสะดวกต่อการใช้งาน ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตค่ะ บ้านอัจฉริยะก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ออกแบบขึ้นมาเพื่อคนยุคใหม่ ที่ชอบความสะดวกสบาย มีเทคโนโลยีในการใช้ควบคุมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ภายในบ้าน เช่น เปิดปิดรั้วอัตโนมัติ เปิดปิดไฟตามเวลาที่ตั้ง พลังงานแสงอาทิตย์จัดเป็นพลังงานประเภทหมุนเวียน ที่ใช้แล้วไม่หมดไป สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ในทุกๆวัน ให้ความร้อน ให้แสงสว่าง และเมื่อนำเอาเทคโนโลยีมาใช้กับพลังงานแสงอาทิตย์ จะทำให้เกิดประสิทธิภาพที่หลากหลายมากขึ้นค่ะ โดยทั้งนี้คณะผู้จัดทำจึงมีความสนใจที่จะออกแบบบ้านอัจฉริยะ โดยติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ร่วมกับบอร์ดคิด วัตถุประสงค์ 1. เพื่อออกแบบและสร้างระบบควบคุมบ้านอัจฉริยะ โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ร่วมกับบอร์ด KidBright ค่ะ 2. เพื่อเชื่อมโยงความรู้ทักษะทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์เข้าด้วยกันค่ะ
ขอบเขตการศึกษาค้นคว้า ผู้จัดทำได้ศึกษาในรูปแบบของ STEM ดังนี้ค่ะ 1. วิทยาศาสตร์ศึกษาความรู้เกี่ยวกับการแปลงพลังงานแสงอาทิตย์ เป็นพลังงานไฟฟ้าและวงจรไฟฟ้า 2. เทคโนโลยีศึกษาความรู้เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมด้วย KidBright 3. วิศวกรรมศาสตร์ ศึกษาความรู้เรื่อง กระบวนการทางวิศวกรรมศาสตร์ 4. คณิตศาสตร์ ศึกษาความรู้เรื่องอัตราส่วนที่เท่ากัน ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรต้นระดับของแสงและอุณหภูมิ ตัวแปรตามการทำงานควบคุมบ้านอัจฉริยะ ตัวแปรควบคุมสัญญาณอินเทอร์เน็ต
วัสดุที่ใช้ 1. เครื่องคอมพิวเตอร์ติดตั้งโปรแกรม 2. บอร์ดสมองกลฝังตัว 3. แผงโซลาร์เซลล์ 4. ถ่านชาร์จ 5. สวิตช์ 6. โมดูลแปลงไฟ 7. โมดูลชาร์จไฟแบบแบตเตอรี่ 8. ตัววัดไฟ 9. พัดลมขนาดเล็ก 10. หลอดไฟขนาดเล็ก 11. ชุดบัตรและสายไฟ 12. รีเลย์ควบคุมไฟทั้งบ้าน 13. ม่านกันมองครับ ขั้นตอนการดำเนินการ 1. ระบุปัญหา
พวกเรามีความสนใจเรื่องการแปลงพลังงานจากแสงอาทิตย์มาเป็นพลังงานไฟฟ้าใช้ภายในบ้าน และระบบควบคุมบ้านอัตโนมัติค่ะ
2. รวบรวมข้อมูลและแนวคิดหาวิธีการแก้ไขปัญหา
พวกเราไปสืบค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตที่เกี่ยวกับวงจรไฟฟ้า และระบบบ้านอัตโนมัติค่ะ
3. ออกแบบวิธีการแก้ไขปัญหา
พวกเราออกแบบ แผนผังวงจรไฟฟ้า และผังบ้านอัจฉริยะของเราค่ะ
4. วางแผนและดำเนินการแก้ไขปัญหา
ต่อสายไฟตามที่ออกแบบไว้และเขียนโปรแกรมลงในบอร์ด KidBright ค่ะ
5. ทดสอบประเมินผล และ แก้ไขของชิ้นงาน
พวกเราทดสอบหลาย ๆ ครั้ง ถ้าหากมีข้อบกพร่องหรือผิดพลาด ก็แก้ไขและทดสอบจนกว่าจะ ได้เป็นที่พอใจค่ะ
6. นำเสนอวิธีการแก้ไขปัญหาของชิ้นงาน
พวกเรานำไปเสนอให้เพื่อนในห้องดูค่ะ และเขียนรายงานผลการดำเนินงานค่ะ
วิธีการใช้งาน 1. นำแผงโซลาร์เซลล์ไปรับแสงแดด 2. เปิดสวิตช์เพื่อการทำการใช้งาน หลักการทำงาน 1. แผงโซลาร์เซลล์ รับแสงดวงอาทิตย์มาเปลี่ยนมาเป็นพลังงานไฟฟ้าไปเก็บที่แบตเตอรี่ 2. แบตเตอรี่จ่ายไฟไปยังรีเลย์ควบคุมไฟทั้งบ้าน 3. บอร์ด KidBright ทำหน้าที่ควบคุมไฟ ควบคุมรีเลย์ควบคุมไฟทั้งบ้าน เมื่อแสงสว่างต่ำกว่า 30 หรือเท่ากับ 30 ไฟในบ้านจะติด ถ้าแสงสว่างมากกว่า 30 ไฟในบ้านจะดับลง
สำหรับพัดลมนะคะ พวกเราก็จะควบคุมผ่านแอปพลิเคชันค่ะ แอปพลิเคชันมีชื่อว่า KidBright IoT ค่ะ ภายในแอปนะคะ ก็จะแสดงค่าของอุณหภูมิและค่าของแสงณตอนนี้ค่ะ ถ้าเราต้องการจะเปิดพัดลมเราก็กดปุ่มที่ 1 แต่ถ้าต้องการจะปิดเราก็กดปุ่มที่ 2 ขออนุญาตสาธิตนะคะ ค่ะ ขออนุญาตสาธิตอีกรอบนะคะ ถ้าเราต้องการจะเปิดกดปุ่มที่ 1 ค่ะ แต่ถ้าต้องการจะปิดกดปุ่มที่ 2 ค่ะ ค่ะ ดังนี้ค่ะ
ผลการดำเนินงานจากการทดสอบระบบพบว่าเมื่อระดับของแสงมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 30 ไฟในบ้านจะเปิดอัตโนมัติ และเมื่อเปิดแอปพลิเคชัน KidBright IoT จะแสดงค่าของอุณหภูมิและแสง เมื่อต้องการเปิดพัดลมให้กดปุ่มที่ 1 และเมื่อต้องการปิดพัดลมให้กดปุ่มที่ 2 เพื่อแสดงให้เห็นว่า ระบบทำงานได้ถูกต้องค่ะ
ค่ะสำหรับประโยชน์ที่ได้รับ 1. ได้แนวทางการออกแบบบ้านอัจฉริยะ โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อเป็นต้นแบบและต่อยอดในอนาคตค่ะ
2. ได้ศึกษาค้นคว้าพัฒนาและแสดงความสามารถตามศักยภาพของตนเองค่ะ
3. เป็นการบูรณาการเอาความรู้จากวิชาต่างๆ มาผสมผสานกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ครับ